ไปข้าว้
อันนี หมาน่ารักนะเนี่ยหมาขี้เซานะ
อืม
ดูปากก็ดีระวังมันตกเตียงนะหมามันขี้เซาใช่ไหมเดี๋ยวตีจมูก
กระดิ่งก็เบามาก
ว่าน่ารักดีจัง ดูทำหน้าตาเหมือน เหมือนอยากให้อ้อนอยากให้อ้อ
มาง่วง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  โอ้ยดูสภาพใบข้าวก่อนแม่โอ้ยหายหลังนั่นน่ะกลัวกลัว
น เขาไม่มีใครสนใจแกเขาสนใจหมาตอนนี้ เขาเขาสนใจหมาอยู่ตอนนี้เขาไม่สนใจใบข้าวเลยใช่ไหมหมากำลังอ้อน
น้องง่วงแล้ว
น้องง่วงแล้วเดี๋ยวน้องก็หลับ อืม
มาผีมาหาผีเร็ว
อ้าว ไปหาพี่รถหน่อยไป
แล้วอยู่บนนี้ไว้ข้าวอยู่ข้างล่าง
อืมดูดูอ้อนพี่ใหญ่เลย
สงสัยง่วง
หลับไปแล้ว
หลับไปแล้ว
น้องมันน่ารักหลับไปแล้
ขึ้นไปแล้ว ไปเข้าขึ้นไปแล
ว มันหลับ้แล้วเหรอลูก
ว ไปเข้ามาแล้ว
โอ้ยดูตาชำเลืองตามามองชำเลืองตามามองอ้าวใบข้าวก็อิจฉาน้องแล้วตอนนี้
อืม
ใบข้าวอยากเล่นกับน้องแล้วตอนนี้
กอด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 
ใช่ไหม
โอ้แม่ดู
ดูดิเขาอ้อนดูเขาอ้อน
แม่
ดูอ้อนดูเขา
เอามือมาจับ
ดูเขาอ้อนดูเขาอ้อนดูเขาอ้อนอ้อนพี่ไอรินใช่ไหมอืมเดี๋ยวพี่ใบค่ะเดี๋ยวพี่ไอริน
แม่ดู สีดำ
เออ เป็นหนวดสีดำ
อืม เหมือนคนเลย
โอ้นอนหลับสบายแล้วนะเออรถดูมันนอนสิรถ
ป้าป้า
หลับสบายแล้วนะ
อืมนี่
อื
หลับไปเลย
มพุงก็ป่องป่องพุงก็ป่องป่องพุงก็ป่องป่อง
อืม ฟัง
อืม
กระดุงกระดุงดุยน่ารักนะแม่
โอเค อืม
ดูน้อง แม่ดูหู
อืม หูมันเพิงขึ้นอันหนึ่ง
อืม
จริงๆๆ
น่ารักหูหูเบา
ไม่ยอมเลยนะ
โอ้ยแม่อย่าทำน้อง
หมาขี้เซา
แม่อย่าทำน้อง
ไม่ยอมเลย โอ้หูผึ่งเลย
หูเฮ
หูผึ่งเลยค่ะเนี่ย